ก็ เสียงก็จะจะดังหน่อยนะคะเพราะว่า หมดไปหนึ่งก้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ หมดไปหนึ่งก้อน สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า มาตอนบ่ายค่ะช่วงบ่ายอิมออนก็รู้สึกว่าหิวหิวข้าวค่ะอิมออนก็ หมดไปหนึ่งก้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ หมดไปหนึ่งก้อน อากาศมันเปลี่ยนจ้ะอากาศมันเปลี่ยนก็เลยไม่อยากจะทานเย็น ไม่อยาก หมดไปหนึ่งก้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ หมดไปหนึ่งก้อน หมดไปหนึ่งก้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ หมดไปหนึ่งก้อน เค้กเค้กนี่ก็เป็นเนื้อนุ่มมากค่ะเนื้อนุ่มมาก ทานกับโกโก้ค่ะก็ไม่ทาน เค้กเค้กนี่ก็เป็นเนื้อนุ่มมากค่ะเนื้อนุ่มมาก ทานกับโกโก้ค่ะก็ไม่ทาน ค่ะ ก็นะคะ โกโก้ร้อนค่ะ เอานมสดค่ะ นมสดตีฟองค่ะ ค่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ ขออนุญาต แค่นี้นะคะค่ะ ขอบคุณทุกการรับ ค่ะ ก็นะคะ โกโก้ร้อนค่ะ รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า เอานมสดค่ะ นมสดตีฟองค่ะ ค่ะ อากาศมันเปลี่ยนจ้ะอากาศมันเปลี่ยนก็เลยไม่อยากจะทานเย็น ไม่อยาก อากาศมันเปลี่ยนจ้ะอากาศมันเปลี่ยนก็เลยไม่อยากจะทานเย็น ไม่อยากเค้กเค้กนี่ก็เป็นเนื้อนุ่มมากค่ะเนื้อนุ่มมาก ทานกับโกโก้ค่ะออนไม่ทานเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า เลยเอาโกโก้ร้อนมาทานค่ะโกโก้ร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะกับเค้กค่ะ ขนมเค้กเมื่อคืนนี้ค่ะ หลานเขา กินกาแฟค่ะตอนทาน ค่ะอร่อยค่ะ ลองเค้กต้องค่ะ คงจะหมดสองก้อนเลยเพราะว่าหิวข้าว <laughs> ก็จะทานไปเรื่อยๆ ก็ เสียงก็จะจะดังหน่อยนะคะเพราะว่า หมดไปหนึ่งก้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ หมดไปหนึ่งก้อน เอานมสดค่ะ นมสดตีฟองค่ะ ค่ะ อากาศมันเปลี่ยนจ้ะอากาศมันเปลี่ยนก็เลยไม่อยากจะทานเย็น ไม่อยาก ลองเช็คต้องค่ะ คงจะหมดสองก้อนเลยเพราะว่าหิวข้าว <laughs> ก็จะทานไปเรื่อยๆรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า มาตอนบ่ายค่ะช่วงบ่ายอิมออนก็รู้สึกว่าหิวหิวข้าวค่ะอิมออนก็ เกิดเขาก็เลย มีเค้กวันเกิดของเขาก็เลยเหลือไว้เพราะว่าเมื่อคืนนี้อิมออนไม่ได้ทานค่ะ ก็มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะกาแฟค่ะตอนทาน ค่ะอร่อยค่ะ ค่ะ ก็นะคะ โกโก้ร้อนค่ะ เอากาแฟค่ะ ค่ะอร่อยค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ ขออนุญาต แค่นี้นะคะค่ะ ขอบคุณทุกการรับ ทานเค้กค่ะ ครีมตรงนี้ค่ะ ครีมนี้ก็จะ ทานเค้กค่ะ ครีมตรงนี้ค่ะ ครีมนี้ก็จะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า มาตอนบ่ายค่ะช่วงบ่ายอิมออนก็รู้สึกว่าหิวหิวข้าวค่ะอิมออนก็กาแฟค่ะ ค่ะอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะมีติดทานค่ะ อิมออนก็ ทาน เด็กๆก็ไปเที่ยวกันค่ะวันนี้ หมดไปหนึ่งก้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ หมดไปหนึ่งก้อน เค้กเค้กนี่ก็เป็นเนื้อนุ่มมากค่ะเนื้อนุ่มมาก ทานกับโกโก้ค่ะอีกออนไม่ทาน ลองเค้กกันค่ะ ก็จะหมดสองก้อนเลยเพราะว่าหิวข้าว <laughs> ก็จะทานไปเรื่อยๆ เอานมสดค่ะ นมสดตีฟองค่ะ ค่ะ ลองเช็คกันค่ะ ก็จะหมดสองก้อนเลยเพราะว่าหิวข้าว <laughs> ก็จะทานไปเรื่อยๆ ทานเค้กค่ะ ครีมตรงนี้ค่ะ ครีมนี้ก็จะ เรื่องค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะเอานมสดค่ะ นมสดตีฟองค่ะ ค่ะ มีติดทานค่ะ ก่อนก็ ทาน เด็กๆก็ไปเที่ยวกันค่ะวันนี้ ค่ะ ก็นะคะ โกโก้ร้อนค่ะ